กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภา และท่านสมาชิกวุฒิสภาที่เคารพครับ กับผมนายอนุชานาคาศัยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยประธานกรรมการปฏิรูปประเทศหรือผู้แทนในแต่ละด้านและ ท่านเลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ขอรายงานร่างแผนปฏิรูปประเทศฉบับปรับปรุงต่อวุฒิสภา ซึ่งเป็นการดำเนินการ ตามมาตรา 6 แห่งพระราชบัญญัติ แผนและขั้นตอนการดำเนินการปฏิรูปประเทศพ.ศ. 2560 ที่กำหนดให้แผนการปฏิรูปประเทศที่ได้รับความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีแล้ว ให้รายงานต่อรัฐสภาเพื่อทราบ แล้วจึงประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษาเพื่อใช้บังคับต่อไป ท่านประธานวุฒิสภาและท่านสมาชิก วุฒิสภาที่เคารพทุกท่านครับ การปรับปรุงแผนการปฏิรูปประเทศนี้เป็นการดำเนินการตามมาตรา 13 ของพระราชบัญญัติแผนและขั้นตอนการดำเนินการปฏิรูปประเทศ กำหนดให้ในกรณี มีเหตุจำเป็นต้องแก้ไขปรับปรุงแผนการปฏิรูปประเทศ ให้คณะรัฐมนตรีแจ้งให้คณะกรรมการปฏิรูปดำเนินการแก้ไขปรับปรุงแผนการปฏิรูปประเทศด้านนั้นโดยเร็ว คณะรัฐมนตรีจึงได้มีมติ วันที่ 3 ธันวาคม 2562 เห็นชอบการปรับปรุงแผนปฏิรูปประเทศให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติแผนแม่บทและมติคณะรัฐมนตรีอื่นๆที่เกี่ยวข้อง และมอบหมายคณะการปฏิรูปประเทศดำเนินการตามขั้นตอนและกรอบระยะเวลาของกฎหมาย โดยกำหนดประเด็นในการปรับปรุงแผนปฏิรูปประเทศเช่น การกำหนดเป้าหมายและตัวชี้วัดในระดับแผนให้ชัดเจน การปรับตัดกิจกรรมที่เข้าข่ายเป็นภารกิจปกติของหน่วยงาน และคัดเลือกเฉพาะกิจกรรมปฏิรูปประเทศที่จะส่งผล ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่อประชาชนอย่างมีนัยสำคัญ หรือ Big Rock รวมถึงการกำหนดหน่วยงานผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน โดยได้มีการดำเนินการ ตามที่กำหนดไว้ในกฎหมายมาเป็นลำดับ จนกระทั่งเมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2563 คณะรัฐมนตรีได้มีมติแต่งตั้งคณะกรรมการปฏิรูปด้านวัฒนธรรม กีฬา แรงงานและการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เพิ่มเติมอีกหนึ่งด้าน เพื่อให้ประเด็นการปฏิรูปประเทศมีความ ครอบคลุมยิ่งขึ้น ท่านประธานวุฒิสภาและท่านวุฒิสมาชิกครับคณะกรรมการปฏิรูปประเทศและ สำนักงานได้ดำเนินการปรับปรุงแผนการปฏิรูปประเทศตามกระบวนการและขั้นตอนของพระราชบัญญัติแผนและขั้นตอนการดำเนินการปฏิรูปประเทศในมาตรา 7 10 และ 11 และมติคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ได้มีการรับฟังความคิดเห็นจากภาคส่วนต่างๆผ่านช่องทางที่หลากหลาย ทั้งการสื่อสารออนไลน์ การจัดประชุมรับฟังความคิดเห็นในพื้นที่ ขอความคิดเห็นจากหน่วยงานและผู้เกี่ยวข้อง รวมทั้งการนำความเห็นและข้อเสนอแนะของท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภา ไปประกอบการปรับปรุงแผนการปฏิรูปประเทศ ซึ่งร่างแผนการปฏิรูปประเทศฉบับนี้ ได้ผ่านความเห็นชอบจากที่ประชุมร่วม ประธานกรรมการปฏิรูปประเทศทุกคณะ คณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติและคณะรัฐมนตรี เรียบร้อยแล้ว กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาและวุฒิสมาชิกครับการปรับปรุงแผนการปฏิรูปประเทศได้มุ่งเน้นให้ความสำคัญกับการคัดเลือกเฉพาะกิจกรรม ปฏิรูปประเทศที่จะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่อประชาชนอย่างมีนัยสำคัญ Big Rock ซึ่งเป็นกิจกรรมที่มีความสำคัญเร่งด่วนสามารถดำเนินการและวัดผลได้อย่างเป็นรูปธรรมในปี 2565 ซึ่งแผนการปฏิรูปประเทศฉบับปรับปรุง ได้กำหนดองค์ประกอบสำคัญได้แก่ 1. ความสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติและแผนแม่บท 2. กำหนดผลอันพึงประสงค์และสำลิด และผลสำลิดที่คาดหวังตามหมวด 16 การปฏิรูปประเทศของรัฐธรรมนูญ 3. มีกิจกรรมปฏิรูปประเทศที่ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่อประชาชนอย่างมีนัยสำคัญ Big Rock รวม 62 กิจกรรม 4. มีหน่วยงานรับผิดชอบหลักเพื่อการทำงานร่วมกับคณะกรรมการปฏิรูปประเทศและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามกิจกรรม Big Rock 5. ระยะเวลาดำเนินการ 6. ขั้นตอนและวิธีการปฏิรูปที่ชัดเจนและ 7. มีรายชื่อของกฎหมายที่ต้องจัดทำหรือปรับปรุง โดยสาระสำคัญของแผนการปฏิรูปประเทศ 13 ด้าน สรุปได้ดังนี้ 1. ด้านการเมือง มีเป้าประสงค์เพื่อสร้างความเข้าใจแก่ประชาชนเกี่ยวกับการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และส่งเสริมให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการนโยบายสาธารณะ เพื่อให้เกิดความสามัคคีปองดองสมานฉันท์ของคนในชาติโดยกำหนดกิจกรรม Big Rock จำนวน 5 กิจกรรม อาทิการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในกระบวนการ นโยบายสาธารณะในทุกระดับ การปรับปรุงโครงสร้างและเนื้อหาของรัฐธรรมนูญเพื่อการปฏิรูป 2. ด้านการบริหารราชการแผ่นดิน มีเป้าประสงค์เพื่อให้ความสำคัญในการเตรียมความพร้อม เผชิญกับการเปลี่ยนแปลงในทุกมิติและรองรับผลกระทบของสถานการณ์ชีวิตวิถีใหม่ โดยกำหนดกิจกรรมบิ๊กล็อกจำนวน 5 กิจกรรม เช่น ปรับเปลี่ยนรูปแบบการบริหารงานและการบริการภาครัฐไปสู่ระบบดิจิทัล และขจัดอุปสรรคในการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ การเบิกจ่ายเงินเพื่อให้เกิดความรวดเร็วคุ้มค่าโปร่งใสและปราศจากการทุจริต 3. ด้านกฎหมาย มีเป้าประสงค์เพื่อให้เกิดผล อันพึงประสงค์ในการมีกฎหมายที่ดีและมีเพียงเท่าที่จำเป็น โดยกำหนดกิจกรรมบิ๊กล็อกจำนวน 5 กิจกรรม อาทิ มีกลไกยกเลิกและปรับปรุงกฎหมายที่เป็นอุปสรรคต่อการดำรงชีวิตและการประกอบอาชีพของประชาชน จัดทำประมวลกฎหมายเพื่อรวบรวมกฎหมายเรื่องเดียวกัน 4. ด้านกระบวนการยุติธรรม มีเป้าประสงค์เพื่ออำนวยความยุติธรรมในแต่ละขั้นตอนให้เป็นไปอย่างโปร่งใส ไม่เลือกปฏิบัติ และประชาชนสามารถเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมได้โดยง่าย โดยมีกิจกรรมบิ๊กล็อกจำนวน 5 กิจกรรม เช่นการจัดหาทนายความอาสาประจำสถานีตำรวจให้ครบทุกสถานีทั่วประเทศ การบันทึกภาพและเสียงในการตรวจค้นจับกุมสอบสวนและการสอบปากคำในการสอบสวน 5. ด้านเศรษฐกิจ มีเป้าประสงค์เพื่อยกระดับศักยภาพทางเศรษฐกิจของประเทศ กระจายความเจริญและความเข้มแข็งของภาคสังคม และปรับบทบาทโครงสร้างและกลไกสถาบันบริหารจัดการเศรษฐกิจของประเทศ โดยมีกิจกรรมบิ๊กล็อกจำนวน 5 กิจกรรม เช่นการสร้างเกษตรมูลค่าสูง การเพิ่มโอกาส ของผู้ประกอบการขนาดกลางและขนาดเล็ก ในอุตสาหกรรมและบริการเป้าหมาย 6. ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีเป้าประสงค์เพื่อให้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้รับการดูแลรักษาฟื้นฟูอย่างมีระบบ มีประสิทธิภาพและมีความสมบูรณ์ยั่งยืน โดยมีกิจกรรมบิ๊กล็อกจำนวน 4 กิจกรรม อาทิการบริหารจัดการ เขตทางทะเลและชายฝั่งจังหวัด การบริหารจัดการน้ำเพื่อสร้างเศรษฐกิจชุมชนในพื้นที่นอกเขตชลประทาน 7. ด้านสาธารณสุข มีเป้าประสงค์เพื่อให้ประชาชนมีความรอบรู้ด้านสุขภาพ สามารถป้องกันและลดโรคที่สามารถป้องกันได้ และได้รับการบริบาลและรักษาพยาบาลที่มีคุณภาพที่บ้านและในชุมชน โดยมีกิจกรรมบิ๊กล็อกจำนวน 5 กิจกรรม เช่นการปฏิรูปการ ภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุข รวมถึงโรคระบาดระดับชาติและโรคอุบัติใหม่ และการปฏิรูปเขตสุขภาพให้มีระบบบริหารจัดการแบบบูรณาการ คล่องตัว การร่วมรับผิดชอบด้านสุขภาพและ ระหว่างหน่วยงานและท้องถิ่น 8. ด้านสื่อสารมวลชน เทคโนโลยี สารสนเทศ มีเป้าประสงค์เพื่อมุ่งเน้นการสร้างดุลยภาพระหว่างเสรีภาพในการทำหน้าที่ ของสื่อบนความรับผิดชอบกับ การกำกับที่มีความชอบธรรม และการใช้พื้นที่ดิจิทัล เพื่อการสื่อสารอย่างมีจรรยาบรรณ โดยมีกิจกรรมบิ๊กล็อกจำนวน 3 กิจกรรม เช่นการพัฒนาระบบคลังข้อมูลข่าวสาร เพื่อประชาสัมพันธ์เชิงรุกและการจัดการ fake news การกำกับดูแลสื่อออนไลน์ 9 ด้านสังคม มีเป้าประสงค์เพื่อแก้ไขปัญหาความยากจน และความเหลื่อมล้ำในสังคม และการคุ้มครองกลุ่มเปราะบางในสังคม โดยกำหนดกิจกรรมบิ๊กล็อกจำนวน 5 กิจกรรม อาทิ การมีระบบการออมเพื่อสร้างหลักประกันรายได้ หลังวัยเกษียณ ที่เพียงพอและ ครอบคลุมในกลุ่มแรงงานทั้งในและนอกระบบ การสร้างมูลค่าให้กับที่ดินที่รัฐจัดให้กับประชาชน 10 ด้านพลังงาน มีเป้าประสงค์เพื่อให้กิจการพลังงานมีการแข่งขันอย่างเป็นธรรมมากขึ้น ภายใต้กลไกตลาดที่เหมาะสม ตลอดจนมีการใช้พลังงานสะอาดที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยกำหนดกิจกรรมบิ๊กล็อกจำนวน 5 กิจกรรม การใช้บริการบริษัท จัดการพลังงานเอสโก สำหรับ หน่วยงานภาครัฐ การปรับโครงสร้างกิจการไฟฟ้าและธุรกิจก๊าซธรรมชาติเพื่อเพิ่มการแข่งขัน 11 การป้องกัน และปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ มีเป้าประสงค์เพื่อแก้ปัญหาการทุจริตและประพฤติมิชอบ ให้มีการส่งเสริมสนับสนุน และให้ความรู้แก่ประชาชน เกี่ยวกับการทุจริตประพฤติมิชอบและให้มีมาตรการควบคุมกำกับติดตาม การบริหารจัดการของหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนโดยมีกิจกรรมบิ๊กล็อกจำนวน 5 กิจกรรมเช่นการพัฒนาการเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร และระบบคุ้มครองแจ้งเบาะแสการทุจริตที่มีประสิทธิภาพ การพัฒนามาตรการสกัดกั้นการทุจริตเชิงนโยบายในการดำเนินโครงการขนาดใหญ่ 12 ด้านการศึกษา มีเป้าประสงค์เพื่อยกระดับคุณภาพของการจัดการศึกษา ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา มุ่งความเป็นเลิศและสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ และปรับปรุงระบบการศึกษาให้มีประสิทธิภาพโดยมีกิจกรรม Big Rock จำนวน 5 กิจกรรม เช่นการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษาตั้งแต่ระดับปฐมวัย การปฏิรูปกลไกและระบบการผลิตและพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีคุณภาพมาตรฐาน 13 ด้านวัฒนธรรม กีฬา แรงงาน และการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ มีเป้าประสงค์เพื่อให้ประชาชนมีคุณธรรม จริยธรรม เพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจฐานวัฒนธรรม และพัฒนากำลังคนของประเทศที่มีทักษะที่เอื้อต่อการสร้างผลิตภาพ แรงงานและคุณภาพชีวิตที่ดี โดยกำหนดกิจกรรม Big Rock จำนวน 5 กิจกรรม เช่นการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมในทุกช่วงวัย ผ่านปฏิรูปอุตสาหกรรมบันเทิง การพัฒนาระบบการบริหารจัดการ กำลังคนของประเทศแบบบูรณาการ ทั้งนี้แผนการปฏิรูปประเทศฉบับปรับปรุง ดังกล่าว ได้กำหนดให้มีกฎหมายที่ควรปรับปรุงหรือจัดทำขึ้นใหม่ทั้งหมด 45 ฉบับ จาก 13 แผนการปฏิรูปประเทศ อาทิ ด้านกฎหมายกำหนดให้จัดทำร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาตของทางราชการ ด้านกระบวนการยุติธรรมกำหนดให้จัดทำร่างพระราชบัญญัติระยะเวลาในการดำเนินงานของกระบวนการยุติธรรม ด้านเศรษฐกิจกำหนดให้ปรับปรุงแก้ไขพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าว พ.ศ. 2542 ด้านสาธารณสุข กำหนดให้ปรับปรุงแก้ไขพระราชบัญญัติ โรคติดต่อ พ.ศ. 2558 ด้านการศึกษา กำหนดให้มีการจัดทำร่างพระราชบัญญัติ การศึกษาแห่งชาติ สำหรับกิจกรรมของแผนการปฏิรูปประเทศเดิมนอกเหนือจากกิจกรรมบิ๊กร็อก จะดำเนินการคู่ขนานกันไปโดยให้หน่วยงานผู้รับผิดชอบรับไปดำเนินการในลักษณะ ภารกิจปกติ และท่านวุฒิสมาชิกสามารถเข้าไปติดตามตรวจสอบได้ ในระบบ e-Menser ทุกไตรมาสเช่นเดิม กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาและวุฒิสมาชิกครับ มติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2563 นอกจากจะเห็นชอบร่างแผนปฏิรูปประเทศฉบับปรับปรุงแล้วคณะรัฐมนตรียังได้เห็นชอบแนวทางการขับเคลื่อน แผนการปฏิรูปประเทศฉบับนี้ไว้ด้วยแล้ว โดยได้มอบหมายให้คณะกรรมการปฏิรูปประเทศหน่วย งานผู้รับผิดชอบหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและสำนักงานร่วมกันขับเคลื่อนแผนปฏิรูปประเทศให้บรรลุ ตามวัตถุประสงค์ ภายใต้กรอบระยะเวลาที่กำหนด ซึ่งในปัจจุบันได้ร่วมกันจัดทำแผนขับเคลื่อนกิจกรรมบิ๊กล็อก เพื่อใช้ในการขับเคลื่อนการดำเนินงานของแต่ละขั้นตอน และวิธี การของกิจกรรมบิ๊กล็อก โดยมีการระบุเป้าหมายความสำเร็จ ระยะเวลาแล้วเสร็จ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและโครงการรองรับบิ๊กล็อก ไว้อย่างชัดเจนเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลง แผนการปฏิรูปประเทศฉบับปรับปรุงไปสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม และใช้เป็นเครื่องมือในการติดตาม เร่งรัดความคืบหน้าในการ ดำเนิน งานตามเป้าหมายได้อย่างตรงจุด โดยจะนำเสนอแผนขับเคลื่อนต่อวุฒิสภาให้ทราบ ต่อไปครับ สุดท้ายนี้กระผมขอขอบคุณ ท่านวุฒิสภาเป็นอย่างสูง ที่ให้โอกาสมารายงานร่าง แผนการปฏิรูปประเทศฉบับปรับปรุง เพื่อให้ทราบในคราวนี้ โดยกระผมและผู้เกี่ยวข้องจะเร่งดำเนินการ ตามขั้นตอนที่กฎหมายกำหนด เพื่อประกาศใช้แผนการปฏิรูปประเทศฉบับนี้ และร่วมกันขับเคลื่อนแผนการปฏิรูปประเทศให้ บรรลุตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ต่อไปครับ ขอขอบคุณครับ